สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับ SaranromCoinChannel นะครับ เดี๋ยวนะครับซูมนิดนึง ไม่ชัด อ่า ชัดแล้วนะครับ SaranromCoinChannel นะครับ ช่อง YouTube นะครับ ก็รับซื้อเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญ ส่วนใหญ่ที่รับซื้อจะเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ ที่ผมรับซื้อตัวนี้เพราะว่าทุกท่านมีโอกาสพบเจอได้นะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับ ผลิตมาใช้หมุนเวียนนะครับนี่นะครับ ก็มีราคาแตกต่างกันไปนะครับ ตามจำนวนการผลิต ตัวไหนผลิตน้อยก็มีราคาที่สูงนะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ นี่นะครับ เฟซบุ๊กผมมีแต่ว่าผมไม่สะดวกติดต่อทาง Facebook นะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ เพื่อนๆ ส่งรูปเหรียญมา แล้วผมจะทยอยตอบกลับนะครับ อาจจะเป็นตอบกลับช่วงดึกนะครับ ของทุกๆวันนะครับ เพราะว่ากลางวันผมมีภารกิจ มีงานส่วนตัว มีทำคลิป มีรับซื้อเหรียญ มีแกะกล่อง มีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ผมไม่สะดวกตอบไลน์ช่วยช่วงกลางวันนะครับ ก็หลายๆท่านที่ส่งไลน์มาก็ผมไม่สามารถตอบท่านได้เลยนะครับ ต้องอดใจรอนิดนึงนะครับ แต่รับประกันว่าผมตอบกลับท่านอย่างแน่นอนนะครับ ช้าหน่อยนะครับ รอนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ซื้อ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมซื้อมา ไม่เชิงซื้อหรอก แต่ว่าผมไปประมูลมานะครับ ในกลุ่มซื้อขาย เป็นเหรียญอะไร เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ เอฟ ซี ส่งมาขายด้วยนะครับ อันนี้ก็คือผมประมูลมา ประมูลในกลุ่มซื้อขายนะครับ พอดีราคามันไม่สูงนะครับ ก่อนหน้านี้เหรียญตัวนี้ราคาจะสูงกว่านี้นะครับ แต่ว่าเออประมูลมาแล้วก็เอามาทำคลิปแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เหรียญตัวนี้ก็เป็นเหรียญเหรียญธรรมดานะครับ แต่ว่ามันระดับของการสะสมอ่ะมันมีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคือเหรียญอะไรนะครับ ก็ซื้อมานะครับ ซื้อมาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่าอ่ามันคืออะไรนะครับ นี่นะครับ นี่ อันนี้คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แต่ว่าหลายๆท่านสสงสัยทำไมมาอยู่ในตลับนี้นะครับตัวนี้นะครับก็คือ นักสะสมนะครับบางกลุ่มนะครับก็นิยมส่งเหรียญธรรมดาพวกเนี้ยส่งไปออกเกรด ออกเกรดคืออะไรก็คือไป ประมาณว่าวัดระดับความสวยของเหรียญนะครับคือผมต้องขอแจ้งไว้นิดนึงว่า เรื่องเกรดเรื่องออกเกรดพวกเนี้ยพวกค่าต่างๆอะไรพวกเนี้ยผมไม่ถนัดและผมไม่ค่อยมีความรู้เลยนะครับแต่ว่า ผมอยากซื้อมาศึกษานะครับแล้วก็พอเปิดกล่องแล้วผมก็อยากจะรีวิวให้กับเพื่อนๆดูนะครับเผื่อหลายๆท่านที่มีความรู้มากกว่าผมนะครับก็สามารถคอมเมนต์แนะนำผมได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ผม ต้องชี้แจงไว้ก่อนว่าผมไม่มีความรู้ไม่ได้ชำนาญเหมือนกับพวกเหรียญหมุนเวียนอะไรพวกนี้ที่ผมรับซื้อนะครับแต่ว่าผมอยากจะ นำมาเผยแพร่ความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ เหมือนตัวเนี้ย ก็จะส่งเหรียญออกไปนะครับไปที่ต่างประเทศไปวัดระดับความสวยนี่นะครับก็จะมีระดับ เอ็ม เอส หกสิบห้า ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับหนึ่งบาท สองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็ ราคา เดี๋ยวเริ่มเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับการส่งเหรียญตัวเนี้ยก็จะมีของหลายหลายค่ายนะครับอันนี้คือค่าย เอ็น จี ซี นะครับ แล้วก็จะมีนายหน้า ก็คือนำเหรียญเราก็ติดต่อนายหน้านะครับแล้วก็เหมือนถ้าเราต้องการจะส่งเหรียญไปทดสอบความสวยเนี่ยเราก็ติดต่อนายหน้าแล้วก็ส่งเหรียญไปให้เขาเขาก็จะรวบรวมเหรียญแล้วก็ส่งไป ที่สถาบันตัวเนี้ยที่ต่างประเทศนะครับเพื่อทดสอบเพื่อตรวจสอบระดับความสวยของเหรียญตัวนี้นะครับแล้วก็ส่งมานะครับ ก็ เป็นของเหมือนกับการสะสมอีกระดับหนึ่ง ของของของนักสะสมที่เขาบางท่านเขานิยมแบบ ความสวย วัดค่ากับตัวเนี้ยเนี่ยนะครับอันดับหนึ่งของประเทศอันดับสองเกรดนี้อันดับหนึ่งของประเทศ ประมาณนี้นะครับที่ผมจะมา พูดให้ฟังคร่าวๆนะครับนี่นะครับก็ส่วนเรื่องราคาในการส่งออกเกรดนะครับมันอยู่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ เหรียญ ปีพศนี้นะครับ เก่าใหม่ระดับ ราคาเท่าไหร่นะครับเหมือนตัวนี้น่าจะประมาณอยู่ที่ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับถ้าส่งเหรียญหนึ่งบาทตัวนี้ไปผมไม่แน่ใจนะครับก็มาแนะนำคร่าวๆนะครับนี่นะครับเดี๋ยว ผมขอไปศึกษาข้อมูลอีกนิดนึงแล้วผมจะมารีวิวพูดคุย ให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะให้ความรู้กับเพื่อนๆผมก็ต้องมีความรู้ก่อนนะครับอันนี้คือ คร่าวๆนะครับเพื่อนๆแกะกล่องเช็คแล้วก็ไหนๆก็แกะแล้วถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับก็จะใส่ตลับมาแบบนี้นะครับ มันจะมีเนี่ยพวกบาร์โค้ดเหมือนเหมือนรหัสพวกนี้ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บได้นะครับ ว่าข้อมูลของเหรียญตัวนี้ที่ที่ที่เราส่งไปเนี่ยนะครับเราก็ไปดูข้อมูลได้น่าจะเป็นในเว็บของ เอ็น จี ซี นะครับผมขอออกตัวอีกนิดนึงนะครับผมไม่มีความรู้ในเรื่องนี้นะครับ คร่าวๆนะครับถ้าผมพูด ผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็สามารถแนะนำกลับมาได้นะครับเรื่องตลับเกรดนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ พูดพูดถึงเรื่องราคานิดนึงก่อนหน้านี้ผมเคยซื้อในราคา เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับในในระยะเวลา อ่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็ตอนนั้นผมก็ ชอบเหรียญครุฑนะครับก็พอเห็นเขาลงประมูลผมก็ไปประมูลเล่นๆนะครับ แต่ว่าเหรียญก่อนหน้านี้ก็ขายไปแล้วแต่ว่าวันเนี้ยได้มาอีกหนึ่งเหรียญผมไป ก็ไปส่องส่องเหรียญไปดูในกลุ่มซื้อขายกลุ่มประมูลอะไรพวกนี้ครับเห็นราคามันเออก็พอซื้อได้ซื้อมาทำคลิปดีกว่านะครับก็ตอนนี้ผมประมูลมา อยู่ที่ราคาเจ็ดร้อยสิบบาทนะครับ นี่นะครับ มันมันมันอยู่ที่ เอ็ม เอส ตัวนี้ด้วยระดับความสวยนะครับถ้า เอ็ม เอส หกหกหกเจ็ด หรือว่าสูงกว่านี้ราคามันก็ต้องสูงกว่านี้นะครับอันนี้คือน่าจะเป็นระดับ ระดับ ต่ำลงมาครับนี่นะครับก็เลยได้ราคานี้นะครับ แต่ก็ผมก็ไม่ค่อยได้เน้นเก็บตัวนี้เท่าไหร่นะครับแค่ซื้อมาทำคลิปรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับเผื่อบางท่านยังไม่รู้นะครับว่าการสะสมก็มีการสะสมวัดระดับความสวยของเหรียญด้วยแบบนี้นะครับหลายๆท่านไม่รู้จริงๆนะครับหลายๆท่านที่รู้แล้วก็ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับก็เราต้องมองมองถึงว่าคนที่เขาไม่รู้นะครับเราผมอยากจะมาเผยแพร่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ นึกออกมีมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตลับพวกนี้มันมันมีทั้งตลับเกรดของแท้นะครับของบริษัทต่างประเทศโดยในหน้าที่ส่งไปออกเกรดก็ก็มีของแท้นะครับแล้วก็มีตลับแบบ ของจีนเข้ามาเหมือนกันนะครับเป็นตลับกันรอยนะครับตอนนั้นตรงนั้นถ้าเพื่อนๆซื้อหาก็ระวัง ลองดูด้วยนะครับลองสอบถามพ่อค้าดูว่าเหรียญนี้เป็นตลับเกรดหรือเปล่าหรือว่าเป็นตลับกันรอยของจีนอะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมมาพูดคุยนะครับ พูดคุยแนะนำเพื่อนๆจากความรู้อันน้อยนิดของผมนะครับนี่นะครับต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับเพราะว่า โอกาสพูดผิดมีเยอะโอกาสแนะนำผิดก็มีเยอะนะครับก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผม ไม่ชำนาญในเรื่องตลับพวกนี้นะครับนี่นะครับ ก็เดี๋ยวรอผมศึกษาอีกสักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะหาตลับแบบหลายๆแบบนะครับเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับดูอะไรแปลกๆใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับนี่นะครับผมก็พยายามคิด ทำอะไรใหม่ๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับจะได้ไม่รู้สึกน่าเบื่อนะครับกับการสะสมหรือการซื้อขายเหรียญนะครับเหรียญยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับลึกๆบางอย่างเราก็ยังไม่รู้บางอย่างผมก็ยังไม่รู้นะครับก็มาศึกษามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆผม มีข่าวอะไรใหม่ๆก็จะพยายาม มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รู้กันโดยทั่วๆกันนะครับ กระแสต่างๆในกลุ่มซื้อขายเพราะว่าหลายๆท่าน ไม่ได้อยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับหลายๆท่านอยู่ดูแต่ YouTube นะครับก็อยากให้รู้ทันแล้วก็ ที่สำคัญก็คืออยากให้รู้จริงนะครับจะได้ อ่ายังไงอ่ะไม่เสียเวลาในการสะสมไม่เสียเวลาในการหาเหรียญนะครับ เสียเวลาหมายถึงอะไรหมายถึงเก็บเหรียญตัวที่เขาไม่นิยม โดยที่เราคิดว่า เป็นเหรียญที่ต้องมีราคานะครับแต่พอถึงเวลาเราจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆเหรียญตัวนั้นไม่สามารถมาเปลี่ยนเป็นเงินให้กับท่านได้นะครับ ผมอยากให้ความหมายของผมก็คือไม่อยากให้ท่านเสียเวลาในการเก็บเหรียญนะครับผมก็ไม่ได้พูดถูกซะทุกอย่างแต่คือ แนวทางของผมที่ผมทำอยู่ก็คือผมซื้อเหรียญที่ ขายได้จริงขายได้เลยขายได้เร็วอันนี้ก็คือแนวทางของผมนะครับก็อยากให้เพื่อนๆดูแล้วก็ไปประยุกต์ใช้กับการสะสมการค้นหาการซื้อขายกันนะครับก็อยากให้ อ่ายังไงอะมอง มองจุดดีของผมนะครับเอาไปประยุกต์ใช้ส่วนที่ไม่ดีของผมก็มีก็ อย่าเอาไปใช้นำแต่สิ่งที่ดีๆของผมเอาไปประยุกต์ใช้แค่นั้นก็พอนะครับก็ นำข้อคิดดีๆมาฝากให้กับเพื่อนๆ Fc นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลตัวนี้ แล้วก็จะมานำเสนอมารีวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับ ราคาไม่สูงนะครับตอนนี้ตลับนี้ ค่าส่งน่าจะไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปดร้อย นะครับแต่ว่าประมูลมาได้ในราคา เจ็ดร้อยสิบ บาทนะครับก็โอเคนะครับเอามาเผยแพร่ถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนๆต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมาแกะกล่องแล้วก็พูดคุยเล็กๆน้อยๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ